สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้ผมจะพา มาแนะนำครับผม มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับมา สอบถามนะครับเรื่องการ เปลี่ยนปั๊มนะครับว่าจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ จากนะครับปั๊มคอสั้นนะครับ ให้เป็นคอยาวนะครับต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ลูกค้าอยากใส่นะครับอยากใส่ปั๊ม power เสียบหน้า ไม่ต้องแปลงเป็นสายพานนะครับแล้วก็ อนาคตเผื่อได้ติดทิฟฟี่ติดปั๊มลมนะครับ อ่า ติดปั๊มลมแบบนี้เลยนะครับผม ว่าจะใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ เครื่องตัวนี้ก็เป็นคอสั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับกับการเปลี่ยนปั๊ม จากคอสั้นเป็นคอยาวนะครับ ดูกันเลยครับ อ่านี่ก็เป็นปั๊มคอสั้นกับคอยาวนะครับผมถอดออกมาแล้วนะครับ นี่ครับปั๊มคอสั้นนะครับตัวนี้ ผมถอดออกมาแล้วในตัวนี้เป็นปั๊มคอยาวนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับเฟืองหน้าปั๊มจะไม่เหมือนกัน นี่ครับ ต้องมีเปลี่ยนตัวนี้ฝาหน้า ทั้งชุดนะครับเปลี่ยนฝาหน้าทั้งชุดเลย ตัวนี้เป็นฝาหน้าเดิมนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็มีพวกชุดแป๊บนะครับ ชุดแป๊บ เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ใส่เลยนะครับ ถอด ฝาหน้าถอดอะไรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะประกอบ เดิมทีเครื่องตัวนี้ก็เป็นคอสั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคอยาวให้ดูนะครับ เครื่องดีๆเลยครับตัวนี้แต่มันเป็นคอสั้นนะครับ อุปกรณ์ก็ถอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาใส่ปั๊มกันเลยนะครับ อ่าตัวนี้ผมก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับใส่ฝาหน้าชั้นในเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เฟืองก็เป็นเฟืองเดิมนะครับตัวนี้ แล้วก็ใส่ ชุดฝาหน้าทา กาวใส่โปรงเจนเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวมาทากาวปิดฝาหน้า เลยครับผม
ใช่ใช่ โอ้ใช่ไก่
อ่าใส่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่มีรูเสียบปั๊ม power นะครับ ใส่ น็อตใส่อะไรเรียบร้อยแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวมาใส่ปั๊มเลยครับผม อ่ะตอนนี้ก็ใส่ปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เป็นปั๊มคอยาวเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วครับผมกับการเปลี่ยนฝาหน้าเปลี่ยนปั๊มเป็นคอยาวนะครับจากคอสั้นเป็นคอยาว นะครับเราก็สามารถใส่ ปั๊ม power เสียบหน้าได้แล้วไม่ต้องแปลงแล้วก็ใส่ปั๊มลมได้ในอนาคตนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูครับ ว่าจะเป็นเสียง ลั่นไหม อ่าเป็นไงครับผม การสตาร์ทเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับเปลี่ยนจากคอสั้นเป็นคอยาวนะครับ ทั้งชุดแป๊บชุดอะไรก็ผมขายอยู่ หมื่นกว่าบาทนะครับ อ่าผมคิดหมื่นหกห้าร้อยแล้วกันครับผม ทั้งชุดเลย ใครสนใจก็ลองมาติดต่อสอบถามได้ครับหรือโทรมาสอบถามได้ครับ ตามเลยนะ เรียบร้อยครับ สตาร์ทติดง่ายครับ เดี๋ยวมาปิดฝาวาล์วครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปล้างครับ ล้างแล้วก็พร้อมจำหน่ายเลยทีนี้ เดี๋ยวแช่น้ำยาก่อนนะครับผม เดี๋ยวพ่นน้ำยาให้ทั่วๆเลยครับ ใครอยากได้น้ำยาก็ สอบถาม ไอ ดี ไลน์ได้นะครับ ผมผมเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ ใต้ คอมเมนต์เลยครับผม ทักเข้ามาเลยหนึ่งลิตรก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ พร้อมส่งไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ห้าลิตรก็อยู่ห้าร้อยนะครับ ไม่มีเก็บ ปลายทางเหมือนกันนะครับ อ่าตัวนี้ก็ เดี๋ยวทิ้งไว้สักสิบถึงสิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยไปล้างออกนะครับผม ตัวนี้ก็พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ ตัวนี้มีใบคุมนะครับ เครื่องตัวนี้ มีใบคุมให้เลย ใส่ใบพัดเรียบร้อยแล้วครับ มีใบคุมให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้ ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมจำหน่ายแล้วตัวนี้ กับเครื่อง หก บี บี นะครับ จากคอสั้นเป็นคอยาวนะครับ สวยๆเลยครับผม ตัวนี้เครื่องรับประกันหนึ่งเดือนนะครับ มีใบคุมให้พร้อมเลยตัวนี้ เนี่ยครับ ปั๊มตัวนี้ก็ยังไม่มีใส่ให้ก็เลย เอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหาตัวปิดไปก่อน หรือว่าจะใส่ power นะครับ ยังไม่มี power ใส่ให้ นี่ครับ รหัสตัวนี้ บี หก แปดหนึ่ง ศูนย์เก้าสี่ นะครับ ตัวนี้ ชนชนมากับเกียร์ เจ ซี เอ็ม นะครับ เครื่องตัวนี้ก็ เปิดราคาไว้ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ พร้อมใบคุม ตัวนี้ ก็ใครหา เครื่องไว้ไปใช้งานหรือเปลี่ยนก็ ลองติดต่อสอบถามได้ครับ ราคาไม่แพงครับผม เกียร์ตัวนี้ก็ ราคาต่างหากนะครับไม่รวมเครื่องเกียร์นะครับ เกียร์ตัวนี้ก็อยู่ ประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับเกียร์ เจ ซี เอ็ม หกเกียร์นะครับ ก็ใครสนใจก็ ลองโทรถาม กันได้ครับ ของเครื่อง
สรุปก็ งบประมาณก็ประมาณ สองหมื่นนะครับทั้งรวมค่าช่างค่าอะไรด้วย ค่าอุปกรณ์นะครับ ก็ เราขายให้ทั้งชุดเลยครับผม ไม่ต้องไป ซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับแค่ซื้อกาวกับโปรเกนนะครับ ก็มีแป๊บ ทั้งชุดเลยครับผม ตัวนี้ ชุดแป๊บหัวฉีด คลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ใครหาอะไหล่ตัวไหนก็ติดต่อสอบถามได้ครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ทุกช่องทางนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ